สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมายืนอยู่ที่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับ ปรากฏว่าเขานั้นปลูกทุเรียนพันหมอนทองในพื้นที่ทั้งหมดสิบเจ็ดแปลงมีจำนวนทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าต้นนะครับและใน เจ็ดพัน กว่าต้นเนี่ยนะครับเธอใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์อย่างจริงจังโดยเฉพาะอายุตั้งแต่นะครับหนึ่งปีไปจนถึงสิบปีละว่างั้นเถอะนะครับที่สำคัญครับเมื่อเธอใช้แล้วผลผลิตที่เธอออกมานั้น กลายเป็นที่ครหานินทาของสื่อมวลชนว่าเธอตัดทุเรียนอ่อนนำออกขายแต่สุดท้ายครับพิสูจน์ได้ว่าเธอนั้นตัดทุเรียนแก่ที่เหมาะสมกับการนำไปจำหน่ายที่สำคัญครับตรวจค่าแป้งแล้วปรากฏว่าเต็มคาราเบลเลยคาราเบลไปอีกครับตอนนี้สื่อมวลชนหันมาดูสวนเธอว่าใช้อะไรหนอถึงทำให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สำคัญครับเธอนั้นบอกว่าใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้มาดูกันครับว่าปีนี้ของเธอนั้นขายได้กี่ตันเป็นมูลค่าขนาดไหนขนาดนี้ใครต่อใครก็ลุมมาดูสวนเธอพบกับเจ้าของสวนครับที่กำลังขึ้นชื่อในขณะนี้สวนของเจ๊เม่าสวัสดีครับเจ๊เม่าครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ชื่อศรีนวลแดงตนุค่ะ
ซิโนเดนตานุนะครับ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ผมพูดไปนั้นมีอะไรที่เกินความจริงบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ
เป๊ะค่ะ
เป๊ะเลยนะครับดังนั้นผมขอถามก่อนกันแล้วกันเจ๊เม่าครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดแปลงถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่กันครับยืนยันอีกทีนะครับ
อยู่ประมาณสามร้อยไร่ค่ะ
สามร้อยไร่
ค่ะ
กี่จำนวนต้นครับ
เจ็ดพันต้นค่ะ
เจ็ดพัน ต้นมีอายุทุเรียนกี่ปีบ้างครับ
ตั้งแต่หนึ่งปีจนถึงสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
ค่ะ
ที่กำลังให้ผลผลิตก็มี
ค่ะ
เริ่มต้นมีไหมครับ
เริ่มต้นก็สามปีครึ่งก็มีค่ะสามปีเริ่มตอนเป็น
เลยครับ ครับ
จริงๆแล้วเรายังไม่ให้เป็นแต่เขาอยากเป็นก็ให้เขาเป็น แล้วก็ลูกเขาก็ใครๆก็บอกว่าถ้าทุเรียนสาวต้นลูกจะโบ
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็ไม่โบ
ไม่โบ้นะ
ลูกสวย
นี่วันนี้เก็บเก็บพอดีเลย
เก็บไปแล้ว เก็บหมดแล้วค่ะ
เก็บหมดแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ที่เรามายืนอยู่เนี่ยนะครับ คืออยู่ในแปลงหนึ่งถูกไหมครับนี่ด้านหลังเราอยู่ในแปลงหนึ่งของ
ค่ะ
เจ็ดพัน ต้นนะครับในสิบเจ็ด
แปลงนั้นหนึ่งพันหนึ่งร้อยต้นค่ะ
อ๋อแปลงที่เรากำลังเห็นภาพนี่นะ
ค่ะ
อันนี้ทุเรียนสามปี
สามปีครึ่งค่ะ
สามปีครึ่งนะครับมีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยต้นค่ะ
เอาละก่อนที่ผมจะถามเรื่องใหญ่ผมมาถามเรื่องเล็กก่อนนะครับว่าทุเรียนที่ว่าสอนเป็นเนี่ยนะครับ ตอนนั้นน่ะเราใช้คู่มหัศจรรย์อย่างไรครับ
ก็ใช้ หนึ่งซองหนึ่งขวด
ครับ
ตลอดค่ะทุกรอบเราก็จะใช้หนึ่งซองหนึ่งขวดแล้วก็บวกตัวนู้นตัวนี้บ้างหนอนล่าเพี้ยอะไรแล้วก็บวกไป
ทั้งสิบเจ็ดแปลง
ค่ะก็ไม่มันมันไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะ
ครับ
ก็เอออย่างซองหนึ่งซองอย่างขวดหนึ่งขวด
ครับ
ก็ฉีด
น้ำ
น้ำพันลิตรค่ะ
น้ำผลิตนะ
ค่ะแต่ช่วงเราเร่งใบให้มันแก่ทันกับการออกดอก
ครับ ครับ
เราก็ใช้สอง สองชุด
ครับ
สองชุดต่อพันลิตร
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการเร่ง เร่งใบเร่งทำใบช่วงนี้ค่ะ
กี่วันครั้งครับตอนนั้น
ก็สิบวัน
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้งค่ะ
เลื่อยไปเลยตลอดเลย
ตลอดค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดา
แต่สองสองชุดเนี่ยก็คือจะช่วงช่วง สปีดให้ให้เร็วขึ้น
ครับ
ก็ส่วนมากก็จะใช้หนึ่งชุดหนึ่งชุดตลอดมา
ครับ
ค่ะ
เราใช้มากี่ปีแล้วครับที่เจอสามเกลอเนี่ยครับ
เอ่อเพิ่งใช้ครบปีพอดีเลย
เหรอครับ
ครบปีหลังเก็บเกี่ยวของปีปีที่แล้วปีที่แล้วเราก็เริ่มลองใช้ดูบ้างแต่ไม่ได้จริงจัง
ครับ
แต่พอปีนี้ลองใช้ เต็มปีเลยตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่ทำใบสะสมธาตุอาหารบำรุงอะไรทั้งฉีดดินฉีดใบเราก็ฉีดกับคู่หูมาตลอดอืม
อืม ส่วนที่สวนสามปีหกเดือนนะมันมีความมหัศจรรย์อย่างไรครับในการสอนเป็นเขาเนี่ย
คือเราไม่ได้ทำสารและไม่ได้ทำอะไรเขาเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็ออกมาเอง ค่ะเขาออกมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะให้เขาเป็นปีนี้เพราะว่าเราก็กลัวต้นจะ พอแป้ แต่ว่าเขามาเราก็เลยลองทำดู
ครับ
ก็ก็ก็ได้อย่างที่เห็นค่ะ
ครับสิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคือ หลังจากที่บำรุงมาโดยตลอดเนี่ยอะไรชัดเจนที่สุดครับ
ของเราที่ผ่านมาหลายๆแปลงก็ที่เราใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์เนี่ยก็ส่วนมากก็ใบเขาจะอยู่ในเกรดนี้ถือว่าดีนะคะ
อืม
ปกติบางแปลงก็จะใบแทบไม่มีไม่มีใบ
ครับ
ค่ะแต่ของเรายังมีใบสมบูรณ์อยู่
ครับ
ก็ถือว่าเขาโทรมน้อยที่สุดค่ะ
ครับตอนที่เราเก็บไปแล้วที่เมื่อกี้เป็นเป็นข่าวนะครับที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่าเป็นที่คอรหาว่าเราเก็บทุเรียนอ่อนนะมันยังไงครับช่วยเล่าเรื่องนี้ผมฟังนิดนึงเถอะ
ก็จริงๆแล้วทุเรียนเราครบอายุ แต่ว่าของเราไม่ติดใบ คือ การปัญหาเจอลม ช่วงลมจัดของเรา เราก็ไม่รู้นะว่าปัญหาเนี่ยมันว่าเราเขาบอกว่าทำให้ ทุเรียนมันชะงักทุเรียนไม่โตทุเรียนไม่กินอาหารมันก็เกิดการแก่ช้า แต่ของเรามันไม่มีผลตรงนั้น ของเราเหมือนว่าที่เราฉีดคู่หูแพนไปเนี่ย ทุเรียนเรามันเหมือนแบบไม่มีผลกระทบต่อลม
อ๋อ
ใช่เพราะของคนอื่นก็เจอปัญหาลมเจอปัญหาใบอ่อนแต่ของเรา
ทำให้ชะงักการเติบโตถูกไหมครับ
มันเป็นภาพ ใช่ชะงักการเติบโตแต่ของเรามันปกติ
อ๋อ
ใช่เราก็เลยไปตรวจแป้งตรวจแป้งโอเคมันได้แป้งผ่านแล้วก็ตัด พอตัดปุ๊บคนอื่นเขาก็มองว่าของเขายังไม่แก่กันเลยเราตัดได้ไง
อืม
ใช่ไหมของเราครบวันครบอายุเราตรวจแป้งผ่านเราก็ตัด จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากตัดแต่พ่อค้าก็อยากตัด
อืม เพราะมันมันมันครบแล้ว
มันได้แล้วอ่ะมันเป็นธุรกิจของเขาเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้
ครับ ครับ
ส่วนมากในเคสของเราที่อยู่ในกลุ่มสองสามคนที่ใช้น่ะก็ผ่านหมด
อ๋อ
ของเขาก็ตัดได้หมดแต่เขาเป็นแปลงเล็กมันก็ไม่ดัง
อืม
ของเราแปลงใหญ่คนก็จ้องว่าเออแปลงใหญ่ตัดได้ยังไง
ครับ
จ้ะ เพราะว่าและตอนนี้ของเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตมีดที่สามจบไปแล้วค่ะ
จบแล้ว
ค่ะ
วันนี้จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
สิ้นสุดจนตรงนี้เนี่ยทั้งหมดที่ เจ็ดพัน ต้นเนี่ยเขาเนี่ยผลผลิตของเราเป็นยังไงที่บอกว่า เก็บก็ก่อนเขา แล้วลักษณะต้นลูกมันเป็นยังไง
ปีนี้ผลกระทบภัยแล้งมันทำให้ทุเรียน ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะคะ
อืม
แต่ของเราก็ผ่านฉลุยเนื้อเนื้อเนียนกริบทุกลูกเนื้อไม่เป็นเตาเผาเนื้อไม่เป็นด่างอย่างเช่นชะนีเนี่ยทุกคนก็เป็นเตาเผาหมดเลยแต่เนื้อของเราโอเคผ่านฉลุย
อืม ผ่านหมด
ของเราไม่มีปัญหาตรงนี้เลย
น้ำหนักเป็นไงเกรดของทุเรียนเรา
เอ่อน้ำหนักมันน้อยไปหน่อยนึง
น้อยไปหน่อยหนึ่ง
อันนี้คือภาวะภัยธรรมชาติเช่นฝนไม่ตกถ้าฝนตกมันก็จะมีน้ำหนัก
อืม ครับ
แต่เรื่องปัญหาขาดน้ำของเราก็เป็นโชคดีของเราไม่ขาดน้ำ
อืมแต่ก็สามารถดีกว่าหลายๆเจ้าถูกไหมครับ
ค่ะ
ยังเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่ แล้วเขามาเก็บเขาว่ายังไงกันบ้างผู้ที่เขามา มารอเห็นเมื่อกี้นี้ที่ลงคนแน่นตึ๊บเลยเขาพูดยังไงกันบ้าง
พ่อค้าเขายกอย่างนี้ให้นะคะเขาบอกว่าปีหน้าเขาขอจอง
นะครับ โอ้โห
เพราะว่าผลผลิตของเราเป็นเป็นที่ถูกใจเขา
ครับ
เออบางทีเราทำลูกไม่สวยบ้างแต่เนื้อดีเขาบอก ลูกไม่สวยไม่มีปัญหาเท่าไหร่เขาบอกแต่เนื้อโอเคเขาก็ยก อาเหลียงเขาชื่ออาเหลียงคนจีน
อาเหลียง
ค่ะ
อาเหลียงบอกว่ายกนิ้วให้เลย แล้วก็บอกว่าปีหน้าขอจอง
ขอจองอีก
ขอจองเพราะว่าเขาเห็นแล้วนะครับว่าของเรามันมีน้ำหนักดีถูกไหมครับในขณะที่มีภาวะวิกฤตต่างๆก็ยังมีรูปทรงมีอะไรที่เป็นที่ต้องใจของเขาถูกไหมครับเอาละครับท่านเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าครับผมอยากให้นะครับเจ๊เม่า
ค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนพ้องพี่น้องที่ทำสวนทุเรียนนะครับ นะครับได้บอกว่าเพื่อนพ้องทั้งหลายครับเมื่ออยู่ในภาวะวิกฤตต่างๆเนี่ยมันมีบางอย่างสามารถช่วยเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ลมฝนฟ้าอากาศต่างๆแต่สิ่งหนึ่งช่วยประคองไปได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
คืออะไรช่วยเรียนบอกพี่น้องด้วยครับ
ก็เป็นชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์เลยค่ะ คือเจอภัยธรรมชาติก็สามารถผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้ด้วยดีเลยค่ะ อย่างเช่นเนื้อทุเรียนที่เราเจาะมาผ่ามาผ่านตลอดเมื่อก่อนของเราใจเราก็ไม่เปิดรับนะคะคู่หูเนี่ย เอ๊ะมันจะไปใช้ได้ผลนู่นนี่นั่นเราเคยใช้มาแล้วแต่พอเรามาใช้ใหม่ตามฟังคนอื่นเขาว่าใช้แล้วหนึ่งต้นไม่ป่วยปัญหาที่เราใช้เนาะ เอาไปฉีดดินฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดนั่นเราก็เอามาฉีดตาม ตามที่เขาฉีดฉีดกัน แต่คือเราเจอวิกฤตวาตภัยอะไรทั้งหลายปีนี้ก็เลยทำให้ทุเรียนเราที่ว่า ที่ทุกคนเจอปัญหาของเราผ่านนะคะเพราะเราใช้ คู่หูเวิลด์แพลนท์ มาทั้งปีค่ะลองใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ดูอย่างที่เราใช้หนึ่งปัญหาลดต้นทุน ลดต้นทุนในการใช้แล้วก็เพิ่มผลผลิต ลดปัญหาเกิดจากภัยธรรมชาติอะไรพวกนี้ค่ะมันก็สามารถทำให้เราผ่าน วิกฤตอันนี้ไปได้ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่คือความคิดเห็นและการแนะนำเพื่อนพ้องบอกต่อกันนะครับก็ถือว่าต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ๊เม่านะครับเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาให้ข้อคิดอธิบายไว้โดยละเอียดว่าสิ่งที่จะประคองชีวิตนักการเกษตรได้ส่วนหนึ่งนะครับก็คือสามเกลอเวอร์แพนและส่วนอื่นๆนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณวินิจฉัยของเจ้าของสวนเองนะครับว่าจะใช้อะไรเพิ่มเติมแต่สิ่งสำคัญครับเมื่อท่านมีหลัก
ค่ะ
เป้าหมายในการจะทำการเกษตรสิ่งหนึ่งที่จะประคองชีวิตท่านได้คือสามเกลอเวอร์แพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็มีความภาคภูมิใจครับท่านใดที่อยากจะมาดูสวนของเจ๊เม่านะครับมาคุยกับเธอเธอก็บอกชัดเจนว่าที่เจ๊เม่าป้ายขึ้นชัดเจนครับเจ๊เม่าอยู่ที่นี่นะครับ ตำบล
ตำบลอ่าวใหญ่
ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดแห่งนี้ยังรองรับทุกคนเพื่อให้ความรู้และความเป็นไปสู่เป้าหมายอันสำเร็จของนักการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะมาหาท่านใหม่วันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
แล้วรวย เย้